ต้มกล้วยดิบแกล้มกาแฟยามเช้า ฉบับโอกินาว่าอีสานบ้านเฮา เช้านี้พี่เลือกต้มกล้วยน้ำว้าดิบแกล้มกับกาแฟอุ่นๆ กล้วยน้ำว้าดิบมีสารแทนนินสูง ช่วยสมานแผลในลำไส้ ลดกรดในกระเพาะ ลดน้ำตาลในเลือด เสริมไฟเบอร์ ให้ระบบขับถ่าย กินตอนเช้าอิ่มนาน น้ำตาลไม่พุ่ง แกล้มกาแฟอุ่นๆ คือ ฟีลลิ่งพลังงานธรรมชาติแบบบ้านเฮาจริงๆ กล้วยดิบต้มแกล้มกาแฟอุ่นตอนเช้า ตื่นรู้ทุกเช้า สุขภาพดีทั้งลำไส้ หัวใจ และเส้นผม กินอยู่อย่างตื่นรู้ สมดุลในกายใจจิต ธรรมชาติคือพลังงานชีวิต เส้นผมคือกระจกสะท้อนใจคุณ หากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง กิวิรุ้งช็อป กิวิพากินไว้เป็นเพื่อนร่วมทางในการเดินทาง กินอยู่อย่างตื่นรู้ ชีวีสุขสันต์ โอกินาวะอีสานบ้านเฮากันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ